Toyota Land Cruiser Prado ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดสีเทาเมทัลลิกเป็นรถ SUV ระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อแสดงถึงความหรูหราและความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน รถรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจจากโตโยต้าที่ได้พัฒนาเทคโนโลยีการออกแบบและระบบความปลอดภัยให้ก้าวล้ำยิ่งกว่ารุ่นก่อนก่อนทั้งหมดรูปลักษณ์ภายนอกของรถให้ความรู้สึกที่สง่างาม มีเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูแข็งแรงและมีเอกลักษณ์ เครื่องหมายโตโยต้าสีเงินเงาถูกติดตั้งตรงกลางอย่างโดดเด่น สะท้อนให้เห็นถึงความภาคภูมิใจของแบรนด์ระดับโลก ตัวถังสีเทาเมทัลลิกสะท้อนแสงอย่างสวยงามเมื่ออยู่ภายใต้แสงอาทิตย์หรือแสงไฟในโชว์รูม ด้านหน้าของรถได้รับการออกแบบให้มีไฟหน้าเลดที่บางเฉียบและทันสมัยไฟ Daylight ดี อาร์ แอล แบบเส้นแนวนอนเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มมิติความดุดัน ขณะที่กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูสมดุลและดูแข็งแกร่งมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ยี่สิบ นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงช่วยเสริมบุคลิกให้ดูสง่าและพร้อมลุยในทุกสภาพถนน หากมองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่า Prado สองพันยี่สิบหก มีเส้นสายที่ต่อเนื่องและสอดคล้องกันตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย หลังคารถแบบเส้นตรงช่วยให้รถดูมั่นคงและมีพื้นที่ห้องโดยสารที่โปร่งโล่งมากขึ้น เสา A และ C ถูกตกแต่งด้วยสีดำเงาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยและมีระดับ ด้านท้ายของรถมีไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ต่อเนื่องจากซ้ายไปขวา เพิ่มความรู้สึกกว้างและสปอร์ตยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ยกระดับวัสดุและงานประกอบให้หรูหรากว่าที่เคย หนังแท้สีเทาเข้มถูกเย็บด้วยด้ายคู่ตะเข็บละเอียด หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วบริเวณคอนโซลกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้พลังเสียงที่คมชัดรอบทิศทาง แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีกราฟิกที่ชัดเจนและสามารถปรับการแสดงผลได้หลายรูปแบบตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางไกลเป็นไปอย่างสะดวกและปลอดภัย เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่น เบาะหลังสามารถพับแยกได้ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสามารถเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้อย่างอิสระ ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Land Cruiser Prado ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิดกว่า หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ซึ่งสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งบนถนนเรียบและทางออฟโรด ระบบ Multi Terrain Select รุ่นใหม่ช่วยให้การขับบนพื้นผิวต่างๆ เช่นทรายหินโคลนหรือหิมะมีความมั่นคงและปลอดภัยยิ่งขึ้น ช่วงล่างของรถถูกออกแบบมาให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยมด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Variable Suspension เอ วี เอส ที่สามารถปรับค่าความหนืดของโช้คอัพตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ พวงมาลัยแบบไฟฟ้า อี พี เอส ช่วยให้การควบคุมแม่นยำและตอบสนองได้ไวขึ้น ด้านระบบความปลอดภัยรถคันนี้มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย Lane Departure Alert with Steering Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบเรดาร์ Dynamic Radar Cruise Control และระบบตรวจจับคนเดินถนนในที่แสงน้อย บรรยากาศในโชว์รูมเมื่อได้เห็น Prado รุ่นนี้ตัวจริงนั้นเต็มไปด้วยความประทับใจ เสียงสะท้อนของพื้นหินอ่อนผสมกับกลิ่นหนังแท้จากภายในรถให้ความรู้สึกถึงความหรูหราอย่างแท้จริง แสงไฟสะท้อนเงารถสีเทาอย่างสวยงามราวกับผลงานศิลปะ เครื่องยนต์เมื่อสตาร์ทให้เสียงที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง เหมาะสมกับรถ SUV สายพันธุ์หรูระดับโลกอย่างแท้จริง ภายในโชว์รูม Toyota Land Cruiser Prado ปี สองพันยี่สิบหก สีเทาเมทัลลิกคันนี้กลายเป็นจุดสนใจของทุกสายตาแสงไฟจากเพดานสะท้อนลงบนผิวตัวถังที่เรียบเนียนจนเหมือนกระจกสะท้อน ความงามของเส้นสายการออกแบบใหม่ที่ผสานความแข็งแกร่งและความหรูหราไว้อย่างลงตัว ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นเหนือระดับ SUV รุ่นอื่น ๆ ที่จอดอยู่ใกล้กันพนักงานขายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารุ่นนี้คือจุดสูงสุดของเทคโนโลยีจากโตโยต้าทั้งในด้านสมรรถนะความปลอดภัย และความสะดวกสบาย เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร กลิ่นหนังแท้ผสมกับกลิ่นวัสดุคุณภาพสูงใหม่ๆ ให้ความรู้สึกสดชื่นและอบอุ่นพื้นห้องโดยสารปูด้วยพรมกันเสียงระดับพรีเมียมที่ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสียงเพลงที่ออกมาจากลำโพง เจ บี แอล รอบคันให้มิติเสียงที่ลึกและกว้าง ทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ทางดนตรีที่เหนือระดับ จอแสดงผล Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้าอย่างคมชัด โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นทุกมุมของรถได้ชัดเจนแม้ในพื้นที่แคบ ด้านระบบจอดอัตโนมัติรุ่นใหม่ช่วยคำนวณระยะและหมุนพวงมาลัยให้อย่างแม่นยำ เพิ่มความสะดวกสบายและความมั่นใจสำหรับผู้ขับขี่ทุกระดับประสบการณ์ นอกจากนี้โตโยต้ายังได้พัฒนาเทคโนโลยีการเชื่อมต่อในรถให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ระบบเชื่อมต่อ Toyota Connect รองรับการสั่งงานด้วยเสียงการติดตามตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ และระบบแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินอัตโนมัติในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ฟังก์ชันเหล่านี้ช่วยยกระดับความปลอดภัยและทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกอุ่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Toyota Land Cruiser Prado สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เน้นเพียงความแรงแต่ยังมุ่งเน้นความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการควบคุม เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเสริมแรงบิดทันทีในรอบต่ำ ทำให้การออกตัวรวดเร็วและเงียบ ระบบเกียร์ แปด สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างต่อเนื่องและนุ่มนวล การเร่งแซงบนทางด่วนทำได้มั่นใจโดยไม่ต้องใช้แรงเหยียบมาก บนเส้นทางออฟโรด Prado ยังคงแสดงศักยภาพอันยอดเยี่ยมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time พร้อมโหมด Multi Terrain Select ให้ผู้ขับเลือกสภาพพื้นผิวได้เช่นโคลนทรายหรือหินระบบช่วยลงทางลาดชัน Downhill Assist Control ทำงานได้อย่างราบรื่นโดยไม่ต้องเหยียบเบรก ระบบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติช่วยเพิ่มการยึดเกาะของล้อในสภาวะสุดขีด ระบบกันสะเทือนหลังแบบ Multi-Link ช่วยให้การทรงตัวแน่นหนาแม้ขณะเข้าโค้งแรงๆส่วนระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ ให้ความมั่นคงและการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมแม้บนถนนขรุขระ การขับผ่านหลุมบ่อหรือถนนลูกรังให้ความรู้สึกนุ่มนวลราวกับลอยอยู่เหนือพื้น ในส่วนของดีไซน์ภายนอกรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Prado ไว้ได้อย่างดี แต่เพิ่มรายละเอียดความหรูหราด้วยคิ้วโครเมียมรอบกระจก ประตูเปิดปิดแบบ soft close และไฟท้าย แอล อี ดี ที่ปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพแสง สปอยเลอร์หลังและหลังคาแบบ panoramic sunroof เพิ่มความหรูหราและให้มุมมองท้องฟ้าที่กว้างขวางขณะขับขี่ ผู้ที่ได้ลองขับต่างยืนยันถึงความนิ่งและความเงียบในห้องโดยสาร แม้ขับด้วยความเร็วสูงระบบฉนวนกันเสียงรอบคันช่วยลดเสียงลมและเสียงยางได้อย่างมีประสิทธิภาพ เบาะหลังแถว สาม สามารถพับไฟฟ้าเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุดถึงกว่า หนึ่งพัน ลิตรเหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล ในส่วนของความปลอดภัยเชิงรุกโตโยต้าได้ติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถตรวจจับการชนจากด้านข้างและด้านหลัง รวมถึงระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา Blind Spot Monitor และระบบเตือนขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ระบบกล้องตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานสามารถทำงานได้แม้ในสภาพแสงน้อย เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ Driver Attention Monitor ที่ใช้กล้องตรวจจับใบหน้าเพื่อประเมินระดับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ หากพบว่าสายตาไม่อยู่กับถนนระบบจะเตือนทันทีผ่านเสียงและสัญญาณไฟที่แผงหน้าปัด ถือเป็นเทคโนโลยีที่โตโยต้าใส่ใจในรายละเอียดของความปลอดภัยอย่างแท้จริง ในส่วนของประสิทธิภาพด้านพลังงาน เครื่องยนต์ไฮบริดของ Prado สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยได้ถึง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่ระบบชาร์จไฟจากการเบรก Regenerative Braking ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะลดความเร็ว หากพูดถึงภาพลักษณ์โดยรวมโต